สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิป รถถังพิพิธภัณฑ์อีกคันหนึ่งในเกมนะครับผม ก็คือรถถัง AGS นะครับจะอยู่นี่ ซึ่งคันนี้ได้มาจาก Operation Winter ปีที่แล้วนะครับผม เป็นอีเวนท์ที่ให้ปั่นกันเหมือนกับปัจจุบันนี่แหละเก็บเหรียญเก็บนู่นเก็บนี่ เนี่ย เล่นแบบนี้มันกันเลย โอเค ซึ่งรถคันนี้นะครับผมสามารถหามาเล่นได้ ในราคา หกสิบห้า เหรียญ ก็แพงเอาเรื่องเลยล่ะ โอเค รถคันนี้นะครับผม AGS แรงหกสัญชาติอเมริกัน Battle Rate สิบจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถนะครับผมจะมีปืน เอ็ม หกสิบ ดี หนึ่งพัน นัดนะครับผมตรงนี้หนึ่งกระบอก แล้วก็ร่มแกนเป็นปืน เอ็ม สองสี่ศูนย์ Bravo กระสุน สามพัน นัด อาวุธประจำตัวรถเป็นอาวุธหลักนะครับผม ปืนขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร เอ็ม หกสิบแปด เอ หนึ่ง ขนไปได้ สามสิบ First Stage แปด นัด smoke grenade แปด ลูกยิงออกทีละสอง โอเคอัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบสามจุดแปด องศาต่อวิ มุมกดลบสิบ มุมเงย สิบหก อัตราประจุกระสุน ห้า วิ เป็น auto load นะครับ ตัวเกราะนะครับผม ตัวถังด้านหน้า สามสิบแปด ด้านข้างหลัง ยี่สิบห้า ป้อมปืนรอบตัว ยี่สิบห้า แล้วก็จะมีแผ่น composite ตรงนี้ด้วย หน่อยนึง แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็น composite เหมือนกันหนาประมาณ สองร้อย พอรถนะครับผมสามนายจะมีผบ.บนปืนพลขับผบ.คุมปืนหลักได้น้ำหนัก สิบเก้า ตันแรงเครื่อง หกร้อย แรงม้าครบรอบที่ สองพันหกร้อย max speed เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ของมัน ก็ตามนี้กระสุน นะครับก็ไปดูของ เอ็ม หกสิบ ที ที เอส เหมือนกัน ซึ่งแต่ก่อนมันจะได้กระสุนแคนาดาด้วยมั้ง ซี เจ็ดเอ็ด หรือ หกเก้า หรือสักอย่างแหละเป็นกระสุนแคนาดา ก็ใช้ได้โหดอยู่ ชอบมากนะครับผมคันนี้จะได้ gen หนึ่งของ gunner คนเดียว โอเค AGS นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นรถ prototype ของรถถัง ใช้คำว่ารถถังไม่ได้สิต้องเรียกว่ารถยานเกราะแล้วกันก็คือรถ Stryker เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองแปด นะครับ โอเครถคันนี้ก็เป็นรถที่เป็นมะเร็งช่วงหนึ่งเลยตอนที่มันโผล่เข้ามาแรกๆเป็นมะเร็ง เพราะว่าด้วยความที่เกราะมัน slope แบบนี้เนี่ย แต่ว่าตรงนี้ไม่มี composite อะไรนะเป็นแผ่นอลูมิเนียม เคยเอาลูกฮีท ที แปดสิบ ยู มายิงแล้วปรากฏว่าไม่เข้าเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนว่าทำไม แต่ตอนนี้ไม่รู้ นะครับผม ก็ นั่นแหละ คันนี้ก็ เป็นรถที่ไว ไวมาก แล้วเป็นรถที่ได้เปรียบรถตระกูลรัสเซีย อย่างพวกตระกูล ที เจ็ดสิบสอง เพราะว่ามัน โหลดช้ากว่าเรา ถ้าเกิดยิงกันยิงพร้อมกันน่ะแล้วฝั่งเกิดฝั่งนู้นยิงพลาดเรามีสิทธิ์จะได้ยิงเขานัดที่สองก่อนนะครับ โอเคก็ไม่มีแล้วแล้วจะเจอกัน เค พี ไป let's go ระเบิดเหรอ bye bye
やるじゃない。
ปืนพัง ปืนพัง bye bye อ้าวไม่เหรอ
攻撃をお願いするわ。
ตายซะ เฮ้ย ไอสัตว์
機関部
เออ
やってくれるわね。
เครื่องแรงเกินไป
あれは味方の巡洋艦。指揮官、どこへ行こうというの。戦闘範囲から離脱してしまうわよ。
โอ้ ไม่ทัน ไม่ทัน เสียดาย ตายไป ซี วี คนมันจะเข้า A โปรยไปก่อน
まだまだ足りない。
ระเบิด ไม่ทะลุ โอ้ย กันเนอร์ ย้ายดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้ว แล้วเปิด อีกแล้ว ตาย
いいかい？
แล้วเปิดนอร์เวย์ บายบาย
水兵艦を撃沈したら、やるじゃん。
เซนทอโร่ ไม่เนียนจะไม่เนียน โอ้ยเซนทอโร่อีกคันหนึ่ง อืม เอ๊ะ ใครมันขึ้นไปซุ่ม อ้าวได้หนึ่ง ไม่ตาย รถจีนจอดอยู่นี่ อะไรกันวะยิงไม่ตายกันเหรอ อะไรวะ ที เจ็ดสิบสอง ชิบหายละ เฮ้ยแล้วเปิด Gunner Loader Engine จะรอดเหรอ ชิบหาย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถถังคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม เอ่ออย่างที่บอกไปเนาะ ว่ารถคันนี้มันถ้า First Stage หมดก็คือยิงไม่ออกต้องไป reload กระสุนใหม่ แต่ว่าที่ดูมาผมก็ยิงไม่หมดหรอก นะครับเพราะว่าด้วยความที่อัปเดตนะตอนนั้นฮอมันยังไม่ได้ ขนาดนี้ แล้วก็เอ่อ ด้วยความที่ปัจจุบันเนาะมันอัปเดตอัปเดตมาเยอะละตั้งแต่ไอ้คันนี้เข้ามา รถคันใหม่ๆที่ดีกว่าก็มีและคันนี้ก็ ถูกยิงได้เทะเลย นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วก็ฝากกดแชร์กด Like กด Sub ให้ด้วยครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายโว้เย่ นั่งปั่น เอฟ สิบหก ต่อละ